พัดคะ
เที่ยวไหมคะ
เพียงเพียง กูไม่ได้ walk อยู่ walking street มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยพี่พัดครับ ไม่แปลกใจเลยที่ทางบ้านของเราทั้งสองคนบอกว่าเราคือกิ่งทองใบหยก
แต่ผมมีคนรักอยู่แล้วนะครับผมย่า
พี่พัดไม่พูดอย่างนี้สิคะ พี่พัดเปิดใจดีๆถ้าพี่พัดเนี่ยได้อยู่กับตีแล้วแล้วก็พี่พัดจะสุขสบาย ถ้าครอบครัวพี่พัดเนี่ย ลาหายจากโลกนี้ไปอะมาลาตีก็ดูแลพี่ได้ ฮัลโหล อ่ะตัวเล็กตัวเล็ก
อันนี้เสื้อหรือว่า
โทรสั่งโทรสั่ง
เอาอีดอกเอเย่น เสื้อเสื้อ เสื้อเสื้อหรือเปล่าเสื้อตัวเล็ก
ไม่พอดีที่บ้านเนี่ยคุณพ่อเนี่ยจัดแข่งโปโลด้วยก็ใช้ม้าม้าตัวเล็กเป็นจัดแข่งของเด็กทีมชาติ
ว่ามันคล่องกว่ามัน
ถูกต้องค่ะพี่พัดคะวันนี้มาลาตีอยากจะชวนพี่พัดเนี่ยไปช้อปปิ้งกันหน่อยไหมคะพี่พัดคะ
ไปช้อปปิ้งที่ไหนแล้วครับ
มาลาตีว่าจะไปร้าน เจ เอส พี เค เค Store สยามซอยสามชั้นสองข้างล่างเป็นร้านสูทเดินอ้อมเข้าหลังร้าน
โปรโมททุกเทปเลยยังไม่มีคนเข้าอีกเหรอครับ
ไอ้พัด คุณพัด อ๋อ ใช่พัด